วันนี้ในอดีตบนอวกาศ 4 เมษายน ปี 1968 NASA ได้เปิดตัวเที่ยวบินในการทดสอบจรวด Saturn V นะครับเป็นครั้งสุดท้าย นั่นก็คือภารกิจ Apollo 6 นั่นเองนะครับ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ปล่อยจรวดในโครงการ Apollo 6 นะครับไปพร้อมกับจรวด Saturn V ซึ่งจะส่งนักบินขึ้นไปบนอวกาศ โดยที่ตัว Saturn V นะบรรทุก Apollo Command and Service Module แล้วก็ Lunar Module ที่เป็นรุ่น Boilerplate ถึงแม้ว่าภารกิจครั้งนี้นะครับจะประสบปัญหาบางอย่างนะครับ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากพอที่จะทำให้นักบินอวกาศสามารถขึ้นบิน แล้วก็ไปในโครงการ Apollo ใน step ต่อไปหลังจากนั้นได้นะครับ หลังจากการส่งขึ้นไปนะฮะบนชั้นอวกาศนะครับ มีการสั่นในเครื่องยนต์ของจรวดบางตัวทำให้สายเชื้อเพลิงภายในแตก ทำให้เครื่องยนต์บางเครื่องปิดตัวลงนะครับ แต่ จรวด Saturn V เนี่ยนะฮะเป็นจรวดที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ Saturn 1 แล้วนะครับ ว่าถ้าชุดเชื้อเพลิงนะฮะชุดใดชุดหนึ่งหยุดการทำงานนะครับ มันจะมีชุดบายพาสครับที่สามารถปล่อยเชื้อเพลิงจากจรวดที่เหลืออยู่นะฮะจากส่วนที่เหลืออยู่ เอาไปทำงานต่อได้ มันจะทำให้ภารกิจเนี่ยไม่สะดุดไม่ติดขัดนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย NASA ได้ทดสอบมาหลายรุ่นแล้วนะครับ แล้วพอมาถึง Apollo 6 สายเชื้อเพลิงก็แตกกลางอากาศจริง ๆ เลยนะครับ แต่จรวดก็ยังสามารถถ่ายเทเชื้อเพลิงจากส่วนอื่น มายัง booster ส่วนที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อไปได้นะครับ ก็ขึ้นไปถึงวงโคจรได้นะครับ ถึงแม้ว่าตำแหน่งและทิศทางและความสูงจะแตกต่างจากที่ NASA วางแผนเอาไว้เล็กน้อยนะครับ ไม่มาก แต่ NASA ก็บอกว่าภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จ เพราะเราได้ทดสอบระบบที่ถ่ายเทเชื้อเพลิงจากส่วนอื่นมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ถือการทดสอบความผิดพลาดโดยที่ไม่ตั้งใจโดยเฉพาะเลย โอ้โห ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ แล้วก็กลับลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย มันทำให้โครงการอพอลโลเตรียมพร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะบินไปสู่ดวงจันทร์ จนกระทั่งสำเร็จในอพอลโล 11 ในเวลาต่อมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 4 เมษายน ปี 1968 โอ้โห อีกไม่กี่เดือนผมก็เกิดแล้ว เรื่องเล่าอวกาศ